มีใครบางคนเคยว่าเอาไว้ ว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่กินเข้าไปแล้วเนื้อจะละมุนลิ้นหวานฉ่ำกินเข้าไปละลายอยู่ในปากนัวแซบอูมามิ มันอาศัยอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียว มันมีนามว่า ฮิปโปแคระหมูเด้ง โลกเข้าสู่ยุคสมัยแห่งกรูเม่ ยุคสมัยที่ไม่มีใครเคยได้ลิ้มลองมาก่อน จากเหตุการณ์ที่หมูเด้งไปกัดพี่เลี้ยงจนอาการสาหัสกองทัพเรือที่นำโดยจอมพลคนปัจจุบันจอมพลกาย G สามหกเก้า ได้นำกำลังเข้าจับกุมหมูเด้งที่สวนสัตว์เขาเขียวและโทษทัณฑ์ที่หมูเด้งจะได้รับก็คือการประหารณใจกลางมารีนฟอร์ดโดยมีผู้คุ้มกันลานประหารมากมายอาทิเช่นจอมพลเรือเหล่าพลเอกทั้งสามเหล่าพลโทเจ็ดเทพโจรสลัดและทหารอีกมากมายเหนือขนานับผู้คนอาจสงสัยทำไมทำไมต้องใช้การป้องกันมากมายขนาดนี้ก็เพราะว่าหมูเด้งนั้นเขามีแฟนคลับมากมายการประหารเขานั้นอาจสร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชนจะต้องลุกฮือมาประท้วงที่ลานประหารเป็นแน่และที่คุ้มกันด้วยกองกำลังมากมายขนาดนี้ก็มีอีกเหตุผลหนึ่งนั่นก็คือมีชายคนหนึ่งเขาลุ่มหลงในหมูเด้งและอยากจะมาช่วยหมูเด้งเป็นอย่างมากเขาคนนั้นได้รับสมญานามว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเขามีทั้งอิทธิฤทธิ์ที่แข็งแกร่งพลังเหนือขนานับไม่มีผู้ใดเทียบเคียงเขาได้ แล้วเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นเยี่ยงไรสงครามจะเกิดขึ้นหรือไม่หมูเด้งจะปลอดภัยไหมฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะก็จงโปรดติดตามดูต่อไปเถิด <coughs> เอาละเอาละทุกๆคนฉันคือจอมพลเรือคนใหม่ชื่อกาย G สามหกเก้า